สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ ย้ายจุด G54 สำหรับงาน CAM นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับแล้วชิ้นงาน อยู่ในระนาบที่เราต้องการนะครับระนาบที่ต้องการคืออะไรนะก็คือ ชิ้นงานเนี่ยผิวด้านบนอาจจะขนานกับ plane XY นะครับอาจจะผิวด้านล่างอาจจะขนานกับ plane XY อันนี้แล้วแต่นะครับอยู่ที่ เราตั้งชิ้นงาน นะครับก็อันดับแรกเลย นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเคลื่อนย้ายจุด G54 นะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดคือวิธีการที่เราเคลื่อนย้ายจากหน้า CAD นะครับเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดและแนะนำด้วยนะครับวิธีการย้ายนะครับเราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า move นี่ตรงนี้ นะครับอันดับแรกนะครับดูก่อนนะครับว่าเราต้องการจะย้ายจุด G54 ไปไว้ตรงไหน นะครับซึ่งในส่วนของตัวงาน CAM ของตัวโปรแกรม ZW3D นะครับจะมองว่าจุด แกนที่เป็นแกน XYZ นะครับหรือว่าตัว plane ตรงนี้ฮะที่อยู่ตรงกลางจอของเราตรงนี้ นะครับเป็นจุด G54 เลยนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องการจุด G54 ไว้ตรงไหนเราสามารถเคลื่อนย้ายได้เลย นะครับทีนี้ในการเคลื่อนย้ายนะครับเราจะทำการ move ชิ้นงานเนี่ย ไปหาจุด G54 นะครับวิธีการก็คือให้เรามาที่คำสั่ง move นะครับที่ ribbon ที่ชื่อว่า shape นะครับแล้วก็ คำสั่ง move เนี่ยจะอยู่ที่ basic editing นะครับเลือกคำสั่ง move 1 ครั้ง หลังจากนั้นนะครับในส่วนของการใช้งานคำสั่ง move นะครับคำสั่งที่ง่ายที่สุดนะครับหรือว่าเป็นคำสั่งที่โดยส่วนตัวเนี่ยชอบใช้ที่สุดเลยก็คือ option ตัวนี้ move entity from point to point ก็คือเป็นการเลือกชิ้นงานแล้วโดยอ้างอิงจากจุด ที่เราต้องการจะวางจุด G54 นะครับเพื่อ ดึงไปอยู่ตรง G54 นั่นเอง วิธีการนะครับวิธีการก็คืออันดับแรกเลยเช็คฟิลเตอร์ก่อนนะครับว่าเป็น shape ไหม นะครับเสร็จแล้วเลือกชิ้นงาน หลังจากนั้นกดลูกกลิ้ง1ครั้งหรือว่าเอาเมาส์มาคลิกในช่อง from point ได้เลย ทีนี้เรามาดูเลยว่าเราต้องการจะเอาจุด G54 ไว้ตรงไหน นะครับจุดแรกที่ผมอยาก จะลองทดสอบให้ดูก็คือจุด บริเวณ center ของรูตรงนี้ นะครับโดยที่อยู่บนผิวด้านบนด้วย นะครับวิธีการก็คือนะครับให้เราเนี่ยเอาเมาส์นะฮะมาหาจุด center เนี่ยเขาจะมี snap ให้ แต่ทีนี้ snap เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะตรงกับ center และอยู่ด้านบนจริงหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับให้เรา นะครับคลิกขวา1ครั้งนะครับตรงพื้นที่ว่างได้เลยนะครับตรงพื้นที่ว่างหรือว่าตรงหน้าจอของเราได้เลย พอคลิกขวาเสร็จแล้วฮะเราจะเจอกับคำว่านี่ฮะ Center of Curvature ตรงนี้ นะครับให้เราคลิกซ้าย1ครั้ง พอเราคลิกซ้ายเสร็จนะครับให้เราเลือกที่นี่ฮะผิวด้านบนตรงนี้เนาะมันจะมีเส้นขอบของวงกลมอยู่ พอเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เส้นขอบวงกลมนะครับเราจะเห็นว่า มีในส่วนของตัวที่เป็น center นี่ขึ้นมาตรงกลางให้เราเลย พอเราชี้เสร็จนะครับที่ขอบวงกลมด้านบนของผิวด้านบนสุดนะครับให้เรา คลิกซ้าย1ครั้ง พอคลิกซ้ายเสร็จ นะครับเราจะสังเกตว่าพอเวลาเราเลื่อนเมาส์ออกมาเนี่ย เมาส์เราจะอยู่บริเวณ center แล้วชิ้นงานเนี่ยเคลื่อนย้ายตามเมาส์เรามาด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องการเอาไปไว้ตรงไหนนะครับเราต้องการเอาไปไว้ตรงจุดศูนย์ นะครับเราสามารถพิมพ์เลขศูนย์ได้เลยนี่ พอเลื่อนเมาส์มาแบบนี้นะครับเรากดเลขศูนย์ที่คีย์บอร์ด1ครั้งนะครับแล้วกด enter 1ทีนะครับเพื่อเป็นการยืนยันตำแหน่งแล้วค่อยกดเครื่องหมายถูกต้อง แบบนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิด พอเวลาเราพิมพ์เลขศูนย์เสร็จแล้วเนี่ยเรากด enter 2ทีได้เลยเพื่อ enter ครั้งแรกนะครับเพื่อยืนยันตำแหน่ง enter ที่2เพื่อสิ้นสุดคำสั่ง นะครับแบบนี้ได้เลย นะครับลองกด Ctrl I 1 ครั้งเพื่อเป็น View Isometric นะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นการเคลื่อนย้ายชิ้นงานมาหาจุด G54 เรียบร้อย นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นวิธีการที่ง่ายเลยสำหรับการเคลื่อนย้ายจุด G54 นะครับทีนี้ขออนุญาตเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึง นะครับในกรณีที่ เรามีการ มีสต็อกชิ้นงานแล้วเราบอกว่าเราต้องการจะเอาไว้ตรงมุมของชิ้นงาน ทีนี้ วิธีการก็คือ ถ้าเกิดชิ้นงานชิ้นนี้มันไม่ได้เป็นรูปร่างรูปทรงของสต็อกนะครับมันเป็นชิ้นงานที่ finish แล้วเราต้องทำการใส่สต็อกให้กับชิ้นงานก่อน นะครับอันดับแรกถ้าเกิดสต็อกเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆนะครับถ้าเกิดสต็อกเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆเราจะใส่แบบนี้ นี่ฮะได้สต็อกเรียบร้อย นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่สต็อกกันนิดหนึ่ง วิธีการใส่สต็อกนะครับซึ่งสต็อกตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับการแค่ reference เฉยๆนะครับไม่ได้เอาไปใช้ในส่วนของหน้างาน CAM เป็นการ reference เพื่อที่จะ move จุด G54 เท่านั้นนะครับเราจะใช้คำสั่งสต็อกตรงนี้ฮะ อยู่หน้า ribbon ที่ชื่อว่า shape นะครับจะมีคำสั่งสต็อกอยู่ นะครับเราเลือกคำสั่งสต็อก1ครั้งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเลือกรูปทรงของสต็อกเราได้เลย จะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นทรงกระบอก เลือกเป็นสี่เหลี่ยมและการเป็นบล็อกธรรมดานะครับ หลังจากนั้นนี่เช็คฟิลเตอร์ก่อนเลยอันดับแรก เช็คฟิลเตอร์ให้เป็น shape เพราะว่าจะได้เลือกชิ้นงานได้ง่าย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสต็อกเนี่ยของเรานะฮะ จะขยายไซส์หรือว่าจะเอาพอดีกับชิ้นงานเนี่ยเราสามารถปรับแต่งค่าตรงนี้ได้เลย นะครับโดยส่วนตัวผมเอาเท่านี้ก่อนนะครับ เอาเป็นคอนเซปต์หลังจากนั้นกดถูกต้อง พอเราได้สต็อกแบบนี้เสร็จแล้ว เราจะมาเคลื่อนย้ายจุด G54 กันจากตรง center เอามาไว้ตรงมุมใดมุมหนึ่งของชิ้นงานได้เลย นะครับ ให้เราใช้คำสั่ง move เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ shape เนี่ยหรือว่า entity เนี่ยเราจะเลือกแบบไหนนะครับ ให้เราทำการถ้าเกิดเราเลือกแบบนี้มันจะเลือกค่อนข้างลำบากสำหรับ 2 ชิ้นนะครับ ให้เราทำการ คลุมแบบนี้ คลุมแบบไหนก็ได้ให้ ตัวที่เราคลุมนะครับ อยู่บริเวณชิ้นงานทั้ง 2 ชิ้นนี่ พอเราคลุมเสร็จเนี่ยเราสังเกตที่ตรงนี้ฮะตรง entity เราจะเห็นเขาเขียนว่า2 pick ก็คือมีการเลือก 2 ชิ้นนั่นเอง พอมี2 pick เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลือก from point ตรงนี้เอาเมาส์มาคลิก from point ได้เลย บอกว่าตรงมุมนี่ตรงมุม คลิกซ้ายตรงมุม 1 ครั้ง เลื่อนเมาส์ออกชิ้นงาน 2 ชิ้นติดเมาส์เรานะครับ เอาไปไว้ตรงไหน to point เลข 0 กด enter 1 ทีเพื่อยืนยันตำแหน่ง กด enter 1 ทีเพื่อ สิ้นสุดคำสั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวชิ้นงานนะครับก็จะไปอยู่บริเวณจุด G54 เรียบร้อย นะครับ พอเราเคลื่อนย้ายตำแหน่งเสร็จสรรพนะครับ ให้เราทำการ ซ่อนสต็อกตัวนี้ไปได้เลยนะครับ วิธีการซ่อนสต็อกก็คือ ด้านซ้ายมือตรงนี้ฮะ จะเห็นคำว่านี่ S2 นะครับ แล้วก็วงเล็บสต็อก1นะครับ ให้เราทำการคลิกขวาเลือก คำสั่งที่ชื่อว่า blank ด้านบนสุดได้เลย นี่เป็นการซ่อนสต็อกไป นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาชิ้นงานตัวนี้ ไปใช้ทำงาน CAM ของเราต่อได้เลย นะครับ